สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการใช้งานตู้อบจาน Tpm หกสิบ นะครับ ตู้นี้เหมาะใช้สำหรับครอบครัว สี่ถึงหก คน การใช้งานก็ง่ายๆครับ จะมีสองปุ่มข้างล่างครับ สองปุ่มข้างล่าง อ่า ครับ เดี๋ยว เราดูข้างในก่อนก็ได้นะครับ ภายในก็จะเป็นฝาเปิด ตู้สองชั้นครับ มีหลอดสองหลอด หลอดอินฟราเรดสองหลอด แล้วก็สองชั้น ครับ ภายในก็สะอาดสะอ้านครับ ความจุอยู่ที่ หกสิบ ลิตร สองร้อยยี่สิบ โวลต์ครับ อันนี้ฝาปิดนิรภัย การใช้งานเราเสียบปลั๊กครั้งแรกแล้วเราก็เปิดสวิตช์เปิดปิดนะครับ สวิตช์จะมีสองปุ่ม สวิตช์เปิดปิด เปิด พอเปิดเสร็จปุ๊บ เราก็ตั้งเวลาครับ จะมี หกสิบ กดอีกครั้งหนึ่ง สี่สิบห้า กดอีกครั้งหนึ่ง สามสิบ อ่า ถ้าเราต้องการตั้ง สามสิบ เราก็ปล่อยกระพริบสามครั้ง ไฟกระพริบสามครั้ง ปุ๊บ ไฟเดี๋ยว ไฟในตู้ก็จะเปิดติดครับ อ่า เป็นการอบที่ สามสิบ นาทีครับ อบจาน สามสิบ นาที หรือว่าถ้าเกิดเราอบ ไม่ถึง สามสิบ นาทีนะครับ เราก็กดปิดก่อนก็ได้นะครับ กดปิดก่อน ไฟก็จะดับ อ่า แต่ถ้าเราจะตั้งกดอบ หกสิบ กด หกสิบ นี่ หกสิบ ขึ้นครับ สามสิบ สามสิบเอ็ด เวลาก็จะวิ่งเรื่อยๆครับ เปิดปิดอยู่ที่ปุ่มนี้ครับ จะเป็นเวลา หกสิบ นาที สามสิบสอง ครับแค่นี้ครับ การใช้งานก็ง่ายๆ ไม่มีอะไรครับ เมื่อเลิกใช้งานก็ปิดตรงนี้ครับ แล้วก็กดสวิตช์ปิดเครื่อง เป็นอันเสร็จสิ้นครับ การใช้งานตู้ Tpm หกสิบ สนใจสอบถามที่มือถือ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หรือดูที่เว็บไซต์เพิ่มเติมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที พี เอ็ม เอ็ม เอ อาร์ ที ดอท คอม TPM MART ดอท คอม ครับ ขอบคุณมากครับ